นี่ ไอโจเล่นอีกแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะลอบเข้าไปแล้วก็สังหารมาให้ได้คือเราสู้ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมันเก่งเกินไปคุณผู้ชมฮะ step มันเยอะแต่รอบนี้ <laughs> ต้องได้ว่ะคนรู้จักทักกันแรง อี พี สามนะฮะผู้ชมมันอยู่ฝั่งโจรสลัดแบบนี้ ทหารเรือ ทหารเรือแล้วกันผมไม่ค่อยเล่นทหารเรือเลยผู้ชมฮะดูดิค่าหัวผมยังสี่แสนหกอยู่เลยผู้ชมฮะถือว่าน้อยจัดๆนะครับผมซึ่งดูก่อนมันอยู่ไหนและทีนี้แหละมันได้เจอการบุกแบบไม่คาดคิดอย่างแน่นอนขอพุ่งไปก่อนละเส้นทางสู่ทหารเรือนนาวาเอกบาร์บี้เจอแล้วครับผมฮะมันอยู่นี่มันอยู่นี่จังหวะนี้แหละผู้ชม <laughs> ถึงแม้เราจะได้ไม่ได้เปลี่ยนผลแต่ว่ามาว่าผลนี้ก็ได้ มามันยังไม่รู้ครับผมว่าเราจะมาจู่โจมมันนะผู้ชมฮะ เออมันรู้แล้ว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 นี่ไงสองพัน สองพันไปไหนโจไปไหนโจฮะไปไหนหูผลผลโมจิผู้ชมรอบนี้มันใช่ผลโมจิเฮ้อ เจ็บไปดิเจ็บไปดิเจอพลังดับ สามพัน Robux ผู้ชมครับผมฮะ หืมไปไหนไปไหนไปไหนไม่ใช่มันนี่หว่าตัวนี้มันที่ไหนเนี่ยนี่นี่อยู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 ่นี่เรียบร้อยครับผมผู้ชมเฮ้ย ปลดล็อกอะไรมาก็ไม่รู้ด้วยผู้ชมครับเอาว่าอันนี้น่าจะเป็นโจรสลัดตัวแรกที่เราสังหารไปซึ่งก็คือไอโจครับผมผู้ชมฮะหลังจากที่เราเป็นทหารเรืออ๋อเหมือนจะเป็นหมวกมารีนครับผมผู้ชมฮะ <laughs> เอาไปใส่หลังซะแล้วว่ะใส่หลังซะแล้วว่ะดีไหมผู้ชมแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะผู้ชมฮะเรื่องมันไม่ใช่แค่นั้นครับผมฮะเราจำได้ว่ามันมีโบ๊ทโบ๊ทอะไรด้วยผู้ชมฮะแปลว่ามัน drop เรือเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันลำนี้เหรอไม่ไม่น่าใช่ลำนี้ผู้ชมฮะรู้สึกว่ามันจะมีหลายลำเลยไม่ใช่ เรือกากนะครับผมลำไหนอ่ะ นี่ basic อันนี้ผมเคยเห็นแล้วในโลกหนึ่งไม่น่าจะใช่ผู้ชมฮะน่าจะเป็นเรือใหญ่ไหม น่าจะเรือใหญ่เรือบิสบีอันนี้นะครับผมไบเกตนะครับผมฮะผู้ชมฮะใช่ไหมไบเกต <laughs> เรียกซะเรียกซะไบเกตเลยเล่นแล้วจนสัตว์ที่เราป่าไปก็กลับมาล้างแค้นครับผมผู้ชมฮะโอ้ยโจมันกลับมาล้างแค้นกลับมาล้างแค้นอย่างนั้นเลยฮะล้างแค้นอย่างนั้นเหรอบอกเลยว่ารอบนี้ <laughs> โอ้โหโคตรแรงอุ้ยโคตรแรงกูไปกูไปอู้มันแรงจัง โมจิแรงจังอ่ะมันเล่นโมจิกับอะไรอ่ะโคตรแรง ไปแล้วกู ไปแล้วกู <laughs> อย่านะอู้อุ้ยอุ้ยมาดักหน้า อย่านะอย่านะอย่านะหืมหืมอุ้ยคาบูชายิงกูกลิ้งเลยกูกลิ้ง กูกลิ้งเลยเดี๋ยวกูนหืมหืมโจมาสิมาสิกูไม่ได้กินนิ่มขนาดนั้นเอาว่าสูสีสูสีอยู่ กูตายแล้วดิกูตายแน่ๆ <laughs> และซึ่งรอบนี้เราได้เปลี่ยนผลมังกรมาด้วยครับผมฮะไม่ได้จับมานานฮะก็ลงมาเล่นซะหน่อยกันแล้วกันสำหรับผลมังกรซึ่งเราก็ไม่เคยพีเลยผลนี่ฮะผู้ชมมันเล่นยังไงครับผลมังกรผลมังกรต้องสแปมรัวๆใช่ไหมสแปมแต่ผมว่าสแปมดีกว่าเอออุ้ยไม่โดนไม่โดนมันต้องเล็งไม่โดนมันต้องเล็งแม่นนะผู้ชมผมไม่ค่อยจะเล่นโอ้โห เชี่ยไม่ได้กลายร่างเสือแล้วกูบางจัดบางจัดกูบินหนีกูบินหนี <laughs> อย่านะอย่านะอืมอืม มันต้องแม่นนะนะผู้ชมครับผมไม่ค่อยแม่นผมแบบเน้นแบบเออยากเล่น skill แบบ เอ โอ อี นะผู้ชมแต่มันสแปมได้ดีคนนี้กูขอบินหนีกันแล้วกัน <laughs> บินหนีกันแล้วกันมาครับผมทหารเรือไคโดทหารเรือไคโดทหารเรือไคโดมันเล่นยังไงวะผลมังกรมัน combo ยังไง <laughs> combo ไงวะหรือว่าต้องแปลงร่างแปลงร่างกันจังหวะนี้อืมอุ้ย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 แปลงร่างนี่โคตรเป้านิ่งเหมือน Kinglegacy เหมือน Kinglegacy นี่แน่ไม่โดนด้วยเกอกูไม่เล่นแปลงร่างแล้วกูใช้ธรรมดาก็ได้ ไม่โอ้ยโดนแค่ห้าหน่อหน่อเมีย หมอพลังมันมันเออ เอาเป็นว่าเราช่างแม่งไอโจไปกันแล้วกันครับผมฮะซึ่งหน้าที่ของทหารเรือก็คือการตามล่าโจรสลัดและซึ่งวันนี้ครับผมฮะเรามีเคสในการตามล่าคนซึ่งนั่นก็คือปังกาเชอรี่หนึ่งร้อยนั่นเองครับผมผู้ชมฮะไงล่ะครับผมฮะทำตัวให้มันสมเป็นทหารเรือสักเถอะและซึ่งเป้าหมายของเราในครั้งนี้ดันเป็นสลัดของจริงครับผมฮะเพราะเขาเป็นแฮกเกอร์นั่นเองเฮ้ยโปเหรอโปเหรอมาให้ฆ่าซะดีๆให้ฆ่าซะดีๆโปเหรอฮะทำผิดกฎอย่างนั้นเหรอถือว่าวันนี้เราทำดีครับผมผู้ชมฮะสังหารโจรสลัดหนึ่งคนครับผมซึ่งแม่งใช้โปรครับผมได้ค่าเออได้ค่าชื่อเสียงมา แปดพันสี่ร้อย ผู้ชมฮะไม่ใช่ค่าหัวนะเรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจตัวแรกแต่มันก็ไม่สะสมอยู่ดีนะผู้ชมมีน้องๆบอกว่าพี่ครับดาบเซเบอร์โคตรแรงเซเบอร์ก็คือดาบนี้ซึ่งผมยังไม่เก็บม้าเต็มนะผู้ชมฮะซึ่งอ่าประเด็นก็คือ <laughs> มันแรงแหละแต่ว่าผมว่ามันใช้ยากไปหน่อยระยะประชิดไปหน่อยอีกอย่างนึงคือไอ้ผนึกเขียวนี้มันหาจากไหนวะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผู้ชมฮะและซึ่งอีกหนึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือนอกจากการเป็นทหารเรือแล้วนั่นคือการเอาเวกสักหนึ่งผลซึ่งผมลังเลมากระหว่างผล Dark นะครับผมฮะ Dark Fruit กับเอ่อผลน้ำแข็งผู้ชมซึ่งก็เป็นผลที่ พี พี ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับผมฮะติดอย่างเดียวก็คือเราลังเลใจแบบสุดว่าวันนี้จะเอาเวกอะไรก็เลยตัดสินใจไปให้คนดูโหวตแทนครับผมผู้ชมฮะโดยที่ผมโพสต์ในหน้าชุมชนครับผมผู้ชมฮะแล้วก็เปิดโหวตให้โหวตกันนั่นเองเฮ้ยไอโจมาย้ายมาห้องนี้ครับผมผู้ชมฮะในระหว่างโอ้ยไอโจมันเลือนนี่หว่าผู้ชมครับผมฮะมันหัวเราะเขาสงสัยมันจะฆ่าเขาผู้ชมฮะเจออย่างนี้ต้องเจอครับผมผู้ชมฮะแต่ว่าแต่ว่าเราไม่น่าไหวถ้าเกิดทหารเรือนั้นถ้าเกิดมาเป็นแก๊งก็พอได้อยู่ผู้ชมฮะมาปราบปรามนะครับผมแต่ว่าเออมาคนเดียวแบบนี้ลำบากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเจอลุมหรือว่าเจออะไรอะไรงี้ฮะก็ซึ่งระหว่างรอผลโหวตนั้นเราก็มาเล่นก่อนกันแล้วกันผู้ชมฮะภารกิจของเราก็คือการดักซุ่มโจมตีครับผู้ชมฮะซึ่งระหว่างที่เขาพีพีกันอยู่นั้นเราจะทำการเข้าไปแล้วก็ฆ่าครับผมฮะเป็นไงผู้ชมฮะเข้าจับกลุ่มระหว่างที่โจรสลัดอ่อนแอนี่แหละครับผมคือเทคนิคฮะโอ้ยโอ้ยมีคนใกล้ตายมีคนใกล้ตายจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละกูเข้าไปลัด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 อูลาไม่ทัน <laughs> ลาไม่ทันลาไม่ทันกูไปลาไม่ทันกูไปโอ้ยโอ้ยโจพี่เอง โอ้โหผู้ชม โอ้มันมันกิ้งกูเป็นลูกขนุนเลยกูตายอีกแล้วรอจังหวะที่มันอ่อนแอทีนี้แหละจะเข้าไปสแปม เข้าไปสแปมเข้าไปสแปมเฮ้ยใกล้เจ็บตัวนี้ก็เจ็บตัวนี้ก็เจ็บตัวนี้ก็เจ็บก็เจ็บกูนัวกูนัวกูตีรัวๆตีรัวๆระเบิดระเบิดระเบิดเรียบร้อยได้มาตัวหนึ่งได้มาตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยกูไปไปไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่ผู้ชมฮะได้มาตัวหนึ่งผมบอกแล้วนี่แหละเทคนิคฮะโลจอยเขาอ่อนแอแล้วก็สาด skill ไปรัวๆแอบก่อนขอฟื้นฟูเลือดแล้วกลับไปใหม่เฮ้ยมีปะเนี่ยสักหน่อยปะเนี่ยผู้ชมฮะ ออกมาต่อครับผมฮะเฮ้ยมีคนใกล้เจ็บมีคนใกล้เจ็บมีคนใกล้เจ็บมีคนใกล้หนีมีคนใกล้หนีเรียบร้อยยังไง เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จกูกูไปกูไปได้กล้ามาตัวหนึ่งได้กล้ามาตัวหนึ่งไม่รู้กล้าไหนแต่กูไปเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะภารกิจของเรานั้นคือการลอบสังหารได้มาสองตัวก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่และซึ่งตอนแรกเราก็กะจะล่าต่อนั่นแหละครับผมฮะผู้ชมฮะแต่ว่าเราได้เจอกับโจรสลัดของจริงครับผมผู้ชมฮะก็คือจะเรียกยังไงดีง่ายๆเลยก็คือพันธมิตรโจรสลัดนั่นเองครับผมผู้ชมฮะหรือจะเรียกง่ายกว่านั้นก็คือสองลุมหนึ่งหีมาเคนเคนเคนเอาว่าผู้ชมเราเข้าไปมั่วบ้านงานเข้ามั่วบ้านงานจังหวะนี้อุ้ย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 ทำไมรู้สึกเหมือนกูโดนคนเดียว โอ้ โอ้กูตายทำไมกูโดนหลาย skill จังวะผู้ชม เงี้ยบอกนะ นั่นไงผู้ชมฮะ มันพวกกันผู้ชมมันเป็นพันธมิตรกันมันไม่ตีกันแล้วมันรุมตีผมกูดูเห็นไหมผู้ชมสองรุมหนึ่งเราสู้ไม่ได้หรอกผู้ชม <laughs> เดี๋ยวทหารเรือแต่เราใจสู้แต่เราใจสู้สู้ไม่ได้แต่เราใจสู้สองคนก็มาเถอะวะไม่ไหวโอ้ยเห็นไหมผู้ชมอีกคนหนึ่งล็อกอีกคนหนึ่งตีกลัวอะไรไปรอดไงผลไม้ปีศาจเราโกงก็จริงแต่ถ้าเกิดเจอล็อกได้ก็คือตายเลยนะครับผมโดยเฉพาะไอ้สองตัวพันธมิตรเนี่ยผู้ชมฮะดูดิมันไม่ตีกันจริงเห็นไหมมันพวกกันพอหลังจากนั้นเรากลับไปล่าค่าหัวโจรสลัดกันต่อครับผมฮะซึ่งรอบนี้ผู้ที่เราไปล่านั้นก็คือ เอส ซี พี Roberto นั่นเองครับผมผู้ชมฮะเย้ยเขาตีบิ๊กมัมอยู่หรือว่าเราจะแก้ทำเป็นแผนแบบนั้นดีผู้ชมฮะโอ้ยตีผิดตีบิ๊กมัมโทษทีนายเราเผลอฆ่านายเพราะเราไปฆ่าบิ๊กมัมเฉยๆอะไรงี้เอาไหมผู้ชมฮะได้ไหมผมว่าแผนนี้น่าจะ work <laughs> น่าจะ work ครับผู้ชมมาจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยกระโดดไม่ได้เฮ้ยมันตีเสร็จแล้ว โอ้แผนแตกว่าจะแบบแผนเนียนตีซะก่อนไปผู้ชมฮะเราตามเราจะต้องแบบสแปมทีเดียวด้วย combo เดียวให้จบเพราะว่าเราจะแพ้ได้ผู้ชมฮะเพราะว่าเขามีผลพาฮะผู้ชมมันอึดนะครับผม แม่ ยืนทำอะไรตรงนี้ทหารเรือ จังหวะนี้ผู้ชมฮะแกทำเป็นตีมอนแกทำเป็นตีมอนแบบเราฟาร์มอยู่นะเฮ้ยจังหวะนี้แหละได้ได้ได้เอา เอาไม่ได้มันขึ้นว่าเราฆ่าแบบมีพิรุธอะไรเงี้ยแบบเลิกลักนะครับผมแบบน่าสงสัย <laughs> ล่าเอากูซุ่มโจมตีไม่ได้เหรออะไรวะมึงรอดไปนั้นเลยเบอร์โต้ขี้เกียจไปรับ quest เลยขอบใจมากฟูลี่ฟูขอบใจกูทำไมเนี่ยฮะขอบใจกูทำไมเนี่ย กูทำอะไรให้วะหรือว่าคือจะคิดว่าเรามาจัดการโปให้เขาผู้ชมครับไอ้ฟูลี่ก็เหมือนประมาณว่าขึ้นโคงขึ้นคนขึ้นสัตว์อะไรพวกนี้นะผู้ชมฮะเหมือนประมาณว่าเออเหมือนไอ้หมาผู้ชมฮะแบบนั้นอ่ะเฮ้ยโปรับ quest เหรอ โปรับ quest เหรอขอรับค่าหัวไปกันแล้วกันนะโป นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้นแล้วก็โดนตามไล่ล่าจากผู้ใช้ผลแสง <laughs> ผู้ชมครับผมกำลังโดนตามไล่ล่าผู้ชมเขาพยายามจะฆ่าผมเขาพยายามจะฆ่าผมผู้ชมโจรสลัดร้ายก็จะฆ่าเรา <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกมากนักเราคงต้องสู้สินะนี่แน่โหมันไวด้วยมันไวด้วยหืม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 ไม่โดนด้วยกูไปไหนเฮ้ไปไหนเฮ้ ฆ่าคนไม่น้อยไม่ได้ฆ่าหัวนะสลับเออโจรสลัดไม่ใช่สลับทหารเรือนะผู้ชมครับเพื่อแทนคำขอโทษอ่านี่ไป รับเพชรไป <laughs> รับผลเพชรไปแล้วกัน นี่แหละผลที่โคตรจะดีจัดจัดไม่เอาด้วย <laughs> ไม่เอาด้วยล่ะทีนี้เรากลับไปดูผลโหวตกันครับผมผู้ชมฮะเรามาดูผลโหวตหน่อยผู้ชมฮะตอนนี้คือ เราโพสต์ไปสามชั่วโมงได้มา สองหมื่น โหวตครับผมส่วนใหญ่จะโหวตกันที่ผลความมืดงั้นแปลว่าเออรอบนี้เราตามคนดูดูกันแล้วกันนะครับผมว่าเอาผลความมืดกันแล้วกันเนาะมันตัดสินใจยากคุณผู้ชมฮะมันก็ผลสาย พี พี ทั้งคู่น่ะมุ่งหน้าสู่การฟาร์ม mastery และซึ่งการฟาร์มมาสของผลนี้ถือว่าง่ายมากครับผมผู้ชมฮะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยและโชคดีที่บิ๊กมัมเกิดพอดีครับผมผู้ชมฮะทำให้เราสามารถตีบอสบิ๊กมัมได้เลยเหลือทีเดียวโอ้ยโอ้เกือบตายเรียบร้อยมาดูกันซิว่ามันจะถึงร้อยสิบหรือเปล่าครับผมผู้ชมฮะน่าจะถึงแหละผู้ชมฮะถึงไหมเกินเกินไหมเกินไหมทีเดียวพอผู้ชมฮะฟาร์มง่ายว่ะชอบจังผลที่ mastery ไม่ต้องเยอะแบบนี้ฮะ เออเกินครับผมผู้ชมฮะ ฟาร์มทีเดียวเลยคุ้มได้มาร้อยห้าสิบ mastery ในครั้งเดียวฮะดูท่าแรกกัน นี่ครับผมผู้ชมฮะ ต่อมาก็คือท่าสองครับผมดูดศัตรูได้นะครับผมผู้ชมฮะ นี่แล้วก็ระเบิดนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ค่อยผูกพันกับท่าหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ใช้เลยฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาเวกแล้วนั่นเองครับผมท่านี้คือท่าวังวนที่หนวดดำเคยใช้นะผู้ชมครับผมฮะอ่า และต่อมาก็คือท่าท้ายคือท่าวีครับผมฮะบอลเหมือนใน Kinglegacy เลยว่ะท่านี้นะครับผู้ชมฮะเรียบร้อยท่าเข้ามานั้นรู้สึกว่า texture มันจะดูมืดๆด้วยนะครับผมฮะไปเดี๋ยวเราไปทางการเอาเวกกันเลยและซึ่งถือว่าโชคดีครับผมที่รอบนี้พอเรามาที่เอ่อห้องลง raid นะครับผมฮะเขาลงดันความมืดพอดีซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะว่าบอสง่ายหรือเปล่าหรือว่าเขาพยายามจะหาเงินม่วงนั่นเองครับผมฮะก็เลยลงดันนี้พอดีครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเออการลง raid ในครั้งนี้ผมจะไม่ขอความช่วยเหลือจากเออกลุ่มโจรสลัดของเราครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ community นั่นเองครับผมฮะเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปเพราะว่ามีผลพากันเยอะเพราะงั้นแล้วเราจะแบบว่าตามมีตามเกิดครับผมเจอใครก็คนนั้นแล้วกันนะฮะผู้ชมฮะซึ่ง raid นี้เราไม่จำเป็นต้องรีวิวแล้วนะฮะผู้ชมฮะเพราะว่าเราเคยลงกันมาก่อนแล้วก็ลงมาบ่อยพอสมควรแล้วสำหรับดันความมืดครับผมผู้ชมฮะด่านแบบไหนก็เออตามนั้นเลยก็ว่าได้ครับผมผู้ชมลุมมันเลยลุมมัน เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนรีบฆ่ามันเราจะได้ผลปีศาจผลปีศาจเกิดโอ้เร็วก่อนที่ผมจะหายไป มาเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะเรามาดูกันสลับท่าแรกจะเป็นยังไงฮะผู้ชมฮะ อ้าวไม่ใช่บาร์บี้เวอร์ชั่นมีไฟเหรอ กลายเป็นไอตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมรอบแรกห้าร้อยครับผมเรียบร้อยเรามาดูกันสิท่า Z เป็นยังไงนะฮะอืม มาตรงนี้แล้วกัน ถ้าเซต โอเคครับผมฮะเป็นการปาดเหมือนใช้ดาบฟาดไปข้างหน้าฮะมาผลปีศาจเกิดเผื่อเราได้ผลเสือนะครับผมผู้ชมฮะแล้วก่อแห่งความยากด้วย <laughs> เพราะงั้นเราได้เสร็จแล้วต้องรีบเก็บเลยนะครับผมสามร้อยเมตรมันดีอย่างนึงผู้ชมฮะตรงที่เราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องวิ่งไปเอาที่หีบแล้วนะผู้ชมไปเก็บที่หีบอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าเออค่อยๆ save หน่อยนะครับผู้ชมฮะก็ถือว่าดีเลยสำหรับอัปเดตนี้เนาะอันนี้ชอบมากแต่ไม่รู้ว่าเพราะดวงหรือเพราะอะไรครับผมฮะผลนี้มันกลับมาหาเราอีกครั้งโย้ยนี่ไงอย่าบอกนะ ผล dark ผล dark ครับผมฮะผล <laughs> เราเพิ่งกินไปมันกลับมาอีกแล้วถือว่าดีเก็บไว้เป็น spare สำรองแล้วกันและซึ่งมันก็มีบ้างที่เราแวะไปตีในส่วนของคาตาคุริครับผมผู้ชมฮะก็เออไหนๆก็เกิดแล้วก็แวะตีหน่อยก็แล้วกันครับผมผู้ชมฮะเราจะทำในส่วนของหมัด human ให้ได้เออ mastery เยอะๆจะได้แรงขึ้นนะครับผมผู้ชมฮะแต่บอกเลยว่าผลความมืดใช้ในการตีบอสอะไรพวกนี้ก็ยากใช้ได้พอสมควรเลยนะครับผมผู้ชมซื้อให้หน่อยดูเหมือนพวกนี้เขากำลังเออลงดันโมจิกันนะครับผมผู้ชมฮะคนเยอะมาก <laughs> ไม่น่าจะลงดันความมืดกันทำไงดีหรือว่าเราต้องเออโพสหาผู้ชมฮะตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่มีใครช่วยแล้วครับผมผู้ชมฮะจนกระทั่งเราเจอกับชายคนนี้โย้ยลงเหรอดันความมืดนะ ฉันลงดันความมืดนะ ลงจริงดิ เอาว่าผู้ชมฮะพวกนั้นเขาลงเออฝนโมจิกันแต่ว่าชายคนนี้ไม่รู้ใคร <laughs> หรือว่าเองจะอยากได้ในส่วนของเออเงินม่วงสินะน้องได้โอเคครับผมเรายังเจอคนดีใน map map นี้ครับผมขอจัดเลยแล้วกันมาครับผมเดี๋ยวลองใช้ท่าเซตที่เราเพิ่งเอาเวกมานะครับผมฮะลืมตีมอนให้ดูเลยเป็นยังไงวุ้ย ภาพจอเปลี่ยนสีด้วยครับผมฮะโคตรเท่รอบนี้บอกเลยเราโชคดีมากที่เราได้เบคอนร่างพระมาช่วยเราครับผมฮะเบคอนน้อยคนนี้ใจดีสินี่กระไรแต่เสียอย่างเดียวครับผมฮะตรงที่เอ่อ เบคอน เบคอนหมดแล้ว ยังตีอีกเลยยังตีอีกเลยเบคอนฉันไปก่อนนะนายตามผู้ชม ก็หลงทาง กูกูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ยกูจะรอดไหมเนี่ยเพื่อนตามเรามานะเราขอตีรอแล้วกันแม่แต่ท่าเท่มากเลยจัดการมันเลยเบคอนจัดการมันโอ้ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงยังไงยังไงเหลือแค่สองตัวเดี๋ยวเราช่วยตีเดี๋ยวเราช่วยตี <laughs> นี่ครับผมผู้ชมฮะกำลังชาร์จเบคอนกำลังชาร์จนี่ครับผมฮะหมัดสายฟ้าอุ้ยอุ้ยกูโดนดูดอุ้ยกูโดนดูดโดนดูด อ่าเรียบร้อยหมดยังวะ ยังครับผมฮะอยู่ไหน อยู่ไหนวะเหลือตัวเดียวมาครับผมรอบนี้เท่าไหร่ได้มา หนึ่งพัน เงินม่วงนะครับผมผู้ชมฮะสิ่งที่เราต้องเสียและแลกมาก็คือท่าที่สองนะครับผมผู้ชมฮะเอาว่าแต่หน้าตาแบบนี้มัน มันต้องเป็นร่างเราไม่ใช่เหรอผู้ชมฮะ มาครับผมฮะโอ้โหสองพันท่า F ครับผมหรือจะเป็นท่าแบบ skill ที่ใช้ในการพุ่งไหมผู้ชมฮะเพราะเป็น F เนาะอ่ะลองดูหน่อยกันละกันครับผมผู้ชม มาตรงนี้ F อ่ะโอเคครับผมเป็น skill warp นะสู้เขาเบคอนสู้เขา <laughs> สู้เขาโอ้ยโอ้ยมาสู้เขาเรียบร้อยครับผมทางนี้ต้องนำทาง ยังหลง <laughs> ยังหลง <laughs> ทางนี้ทางนี้ผู้ชมเราต้องนำทางให้เขาเบคอนทางนี้ตามฉันมาโอเคครับผมผู้ชมรอบที่สองเรายังคงต้องนำทางอุ้ยอุ้ยอุ้ยจมอุ้ยจมจมจมกูเกือบตายมาดิมาดิมาดิอุ้ยว่าวคู่ <laughs> ว่าวคู่ ตีว่าวคู่เลย ว่าวคู่เลยผู้ชม ขายขี้หน้าเลยบอสมันก็ขายขี้หน้าผู้ชมฮะเจอกูเจอกูน้องมาช่วยหน่อยน้องช่วยหน่อยน้องเบคอนช่วยพี่ด้วยโอเคครับผมรอบนี้เรามาดูกันเลยว่าคือท่าอะไรฮะผู้ชมตอนนี้เหลือ แปดพัน แล้วพอปะวะผู้ชม พอไหม ลองดูนะครับผมผู้ชมฮะมันยังเหลืออีกลงอยู่สามครั้งไหมผู้ชมโอ้สามพันกูว่าไม่น่าพอวันเนี้ยเห็นไหมผู้ชมฮะผมจะเอาเวกอะไรผมต้องคิดอะผู้ชมถ้าต้องเลือกระหว่างน้ำแข็งกับเออ ความมืดจริงๆอ่ะผมว่าผมลงลาวาก่อนดีกว่าแล้วก็ไปหาผลเอาผู้ชมฮะอาท่าจะแบบนี้เนาะผู้ชมฮะท่านี้ผมเคยเห็นโจใช้อยู่นะฮะอีกไหมน้องลงอีกไหมถ้าลงก็มาลงไหมน้องไม่ตอบผมแต่ว่าน้องมาคนแรกงั้นแปลว่าน้องลงไอ้ฝั่งนั้นก็ลงโมจิกันส่วนเราสองคนลงนี่กันละกันนะน้องอ่ะลองดูดูดนะผู้ชมครับผมฮะอ๋อดูดแบบนี้ครับผมดูดศัตรูเข้ามาใกล้ตัวแล้วก็มันจะมี damage เรื่อยๆนะผู้ชมฮะ <laughs> ผู้ชมเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ไหมผู้ชมฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่หน้าขอบฟ้าตรงนั้น <laughs> น้องมานี่มานี่เร็วน้องลงอีกแล้วอ่ะน้องลงบ่อยจังอ่ะ มาครับผมโหสี่พัน สี่พันท่าสี่โอเคได้มาแล้วครับผมสำหรับท่า C นะผู้ชมฮะเหลือ สองพันแปดร้อย กูจนจัดๆตอนนี้มาท่า X อันนี้แล้วก็ท่า C คืออันนี้ครับผมอ๋ออันนี้เอาไว้ดูดไหมเอาว่าเท่แต่ว่า <laughs> แพงจังและซึ่งรอบนี้นั้นถือว่าโชคดีมากครับผมที่ไม่รู้ว่ามีพระจากไหนมาช่วยเราลงด้วยครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินม่วงตอนนี้เราไม่น่าจะพอแล้วสำหรับการอัปเกรดครั้งหน้าเราจะไปที่ต้องใช้ Robux ในการแก้ปัญหาอีกแล้วครับผมฮะโหชีวิตโคตรจะโศกังสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาผู้ชมฮะได้มา สี่พันห้าร้อย น่าจะพอแล้วมั้งรอบนี้ว่าจะไม่เสีย Robux เลยผู้ชมสุดท้ายต้องเสียอีกฮะแม่กูผมว่าผมควรที่จะหาเงินเยอะๆแบบล่าเจ้าทะเลก่อนไหมผมว่าหาผลลาวาดีกว่า <laughs> เนาะเอาเว็บผลลาวาดีกว่าจริงๆอ่ะนี่ไงล่ะดูดมาหัดไว้ก่อนเผื่อใช้ในการ พี วี พี แต่มันดูแบบมันยืนนิ่งบ่อยนะ skill เนี้ยผู้ชมมันยืนนิ่งบ่อยเนาะ มา เรียบร้อยยังไง ยังไง จะได้สักทีสลับท่าสุดท้ายมาดูกันโอ้โหตายยากซะด้วยมาครับผมครั้งสุดท้าย ห้าพัน my god โคตรแพง ห้าพัน ตอนนี้เหลือ สามพันสามร้อย ก็ต้องหาเพิ่มหมดถ้าจะเอาเวกในส่วนของลาวานะครับผมหรือไม่ก็น้ำแข็งเนาะมาผู้ชมแล้วน้องไปไหนแล้ววะ น้อง น้องไปไหนแล้วโอ้น้องมาแล้วน้องจะลงต่อเหรอ <laughs> น้องจะลงต่อเหรอ แต่เราไม่ลงแล้วดิเราได้ครบแล้วนะผู้ชมนี่คือท่า V นะครับผมผู้ชมฮะ ไงอุ้ยน้องไปตีอย่าบอกน้องไปตีนะคุณผู้ชมฮะน้องไปตีเจ้าทะเลเอาว่ะไปตีด้วยตีด้วยเฮ้ยเราเจอเจ้าทะเลสามตัวเอาว่าผู้ชม เอาว่าฝนตกแบบนี้ถึงว่าทำไมน้องมา น้องบอกกูไม่ลงดันแล้วกูจะลงอันนี้แหละกูจะตีเจ้าทะเลจะได้เอาเงินม่วงไปว่าน้องเขาหาเงินม่วงจริงแหละผู้ชมฮะเขาถึงมาช่วยผมตีนั่นเองครับผมผู้ชมถือว่าเออแลกเปลี่ยนกันไปแล้วกันเฟๆฮะเดินบนน้ำไม่ได้นี่มันตีลำบากยามลำบนนะครับผมผู้ชมตีลำบากเท่กูต้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องหา skill ที่ <laughs> ต้องลอยตัว ยากจังยากจังมามีตัวนึงใกล้ตายเรียบร้อยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเจอบอลเข้าไปเจอบอลเข้าไปแต่ขอกลับก่อนโอเคถือว่าได้มานิดหน่อยไม่ขาดทุนครับผมฮะกลับก่อนกันเดี๋ยวไปหาน้องก่อนน้องอย่าเพิ่งออกนะใจดีแบบนี้ให้รางวัลน้องเขาหน่อยกันละกันครับผมนี่ไงยืนรออยู่เลยจะลงต่อสินะพี่ไม่ลงแล้วว่ะโทษทีขอบใจมากนะที่ช่วยเรานายมี game pass ยังแต่น่าจะยังนะครับผมผู้ชมฮะเขาจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่พอตัวเลยฮะดูจากดาบ saber เนาะ เฮ้ยตอบกูหน่อยน้องน้องตอบหน่อย ไม่มีโอเคน้องไม่มีงั้นจัดไปแล้วกันแล้วเราจะให้ในส่วนของ game pass กันแล้วกันนะฮะอันนี้ไปผู้ชมฮะเอาโยรุไปกันแล้วกันน่าจะ basic เลยผู้ชมฮะไม่รู้ว่าน้องเอาอะไรน้องก็ไม่ได้บอกผมนะครับผมผู้ชมฮะไปจัดไปโยรุผมขอด้วยสิมึงใครอ่ะมั่วบ้านงานนี่หว่ามั่วบ้านงานนี่ เอาไปไม่เองไม่ได้ช่วยมาขอได้ไงเรียบร้อยครับผมฮะใครมาขอตรงนี้ผมไม่ให้หรอกผู้ชมฮะมันจะต้องมีแบบเออถูกชะตาอะไรเงี้ยถึงจะให้เห็นไหมน้องน้องดีใจน้องกระโดดใหญ่เลยผู้ชมฮะเอาไปแล้วกันและนายจงเติบโตกลายเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่กันแล้วกันนะมันคือรางวัลของคนดียังไงล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่ละกันคลิปหน้าน่าจะไปลองใช้ผลดังในการ พี วี พี ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายแนะนำมาได้เนาะ